นี่แหละ ใส่ลงไป มันมีพันนะ อันนี้เดี๋ยวทำหน้าหยอดผสมกับน้ำตาล อันนี้เป็นแป้ง รอบแรก อันนี้ยังเป็นก้อนอยู่นะ work ไหมล่ะเนี่ย work ไม่ work เดี๋ยวมาดูกันนี้เป็นน้ำกะทิ งงว่ะไม่น้ำกะทิเยอะอย่างนี้วะ ขอกวนแป้งก่อนนะ กวนหน้าขนมครก น้ำตาลเกลือกะทิแค่นั้นนะ อันนี้แป้งขนมครกเสร็จแล้ว จริงแล้วแป้งข้าวเจ้าธรรมดาเนื้อมะพร้าวไปหน่อยแป้งมันจะได้เหมือนมะพร้าวมะพร้าวเนาะ
อ๋อใส่ แล้วแต่
หน้าข้าวโพดอย่างเดียวเนาะไปหาซื้อเปลือกมันไม่ทัน นี่มันจะได้เหมือนมีมะพร้าวเขาเรียกอะไร น้ำมะพร้าวอะ นี่เต้าของเรา
อ่อนอ่อนไหมล่ะ
ตึง work ก่อนไม่รู้ ใช้วิธีนี้ฮะ ฉีด แต่ ไม่หยอดเป้า
จริงจริง ไม่เอาแม่ทำก่อน เดี๋ยวเละแล้วลูกขี้เกียจ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะใหญ่แล้วนะเนี่ย
แม่ไม่ชอบกินอะไรน้อยๆ ทำให้ดี work ก็ยังไม่รู้เลย เหมือนยัง แต่เสียดายมันไหม้เนาะไฟมันปรับไปปรับมา นี่แบบที่สองขนมครกกระทะ ขนมกระทะขนมขนมครกกระทะอัตึกเนาะ ปิดฝามันจะได้แห้ง
คือหมดแล้ว เมื่อกี้สู้ไม่ไอวิธีเมื่อกี้ไม่ผ่าน
ใช้ให้หมดมีกระทะอะไรเอามาใช้ให้หมด
มั่วให้หมดมาก่อน
หมด
อย่าดูว่า work ป่ะ เดี๋ยวกลับมา
ใกล้แห้งแล้วก็โรยค่ะโรย แป้งมันดึงไปนะเนี่ยใส่แม่ใส่ มีมาเปิดฝาให้หน่อยเหรอ
Alright
เพราะว่าใช้อีกมือหนึ่งถ่ายนะ
ติงตอง เฮ้ยอย่านะ จะกลายเป็นกินน้ำมันนะ
ใช่เดี๋ยวมันติด
โอ้โหมันจะใหญ่เป็นก้อนเค้กไปปะเนี่ย
ปิดปะ Thank you แม่ใช้มือเดียวทำนะเนี่ยอีกมือหนึ่งถ่ายรูปถ่ายคลิปแห้งแล้วนะเห็นไหมขนมครก กระทะใหญ่ค่ะ ขอบไหม้แล้วเริ่มใช่แล้ว แล้วก็ใช้กระทะก็ได้เนี่ยมันร่อนเป็นแผ่นเลยอะ
แล้วข้างหน้ามันสุกอ่ะมันยังเป็นน้ำอยู่เห็นปะเนี่ย
อืม หนูจะแห้งๆเหรอ แม่กลัวแป้งมันจะไหม้ซะก่อน
อ๋อโอเคงั้นตามสบายเลย เอาให้ได้กินอ่ะได้กินกินได้
ชุบ ชุบ
ใจของฉันนั้น ว่างจากเธอ
ชุบ นี่ก็ไม่มาช่วยถ่ายเลยฉันก็เขียนไปได้เลยนะเนี่ย
อุตส่าห์เป็นเด็กใหญ่
มันนี่เลยสวยไหม
แป้งต้ม
แป้งหนึ่ง
แป้งนึ่ง ร้อนแล้ว
ถ้าข้างหน้ามันเปียกนะคะ อยากให้แห้งนะไปเข้าไมโครเวฟจบ
อีกแล้ว ตลอดปีตลอดไปฮะ
มัน จะม้วนเหรออยากกินม้วนม้วนไม่อร่อย
ลองม้วนดู
ม้วนไม่อร่อย
อ้าว มันก็ไม่ต้อง
อืม กินเป็นแผ่นแล้วก็ตัด
โอเค
แต่ให้ดูหน้าว่าก็โอเค ยักษ์ค่ะกินเน็ตบุ๊กมาลงนะคะขนมครกยักษ์
เฮ้ยห้ามถ่ายหน้าลูกนะ
Chef testing เป็นไง
บอกอุ้ยมันยังตักไม่ขึ้นน่ะ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนก็ได้ อร่อย
อืม
อร่อย
อร่อยที่น้ำเนี่ย
อร่อยมากอะ
นะ
อืม
เขากินกันครกเล็กๆอันนี้กิน ครกครกเท่าจาน
อืมอร่อยนี่เหมือนเลยอะ
ฮะ
เหมือนอะ
เหมือนเลยเหรอ
ทำไมมันเหมือนวะ
ใครทำ เห็นยังว่าใครทำอ่ะ
มั่ว คนมั่วไงอย่าถ่ายหน้านะ อย่าให้เห็นนะ
เป็นไง
อร่อยแต่มันแทะไม่ได้
แฉะไปหน่อยก็เดี๋ยวไปเวฟ
แล้วก็หวานด้วย เออกรอบๆเปลือกเนี่ย